ก็สาธุครับท่านสวรินทร์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัสนะ ตอนนี้อาการทางจิตของท่านเป็นไงบ้างครับ
ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ ค่ะก็ งดงามในเบื้องต้นค่ะข้าพเจ้าก็ได้มีการเคลียร์พื้นที่ ด้วยอานาปานสติค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเสร็จแล้วก็ กล่าวพระองค์เจ็ดขั้นตอนเสร็จแล้วก็เริ่มงดงามในท่ามกลางก็
มีจิตส่งออกไหมงดงามในเบื้องต้นมีจิตส่งออกไหม
มีค่ะมีค่ะท่านอาจารย์
แล้วมีอะไรอีกวิตกวิจารณ์มีไหม
มีอะไรนะคะท่านอาจารย์
วิตกวิจารณ์ติดตึก
ก็มีเหมือนกันค่ะ
มีไหม
มีเหมือนกันค่ะท่านอาจารย์
เหมือนกันนะแยกออกไหมระหว่างวิตกวิจารณ์ติดตึกกับจิตส่งออกต่างกันยังไง
ติดตึกก็จะ เหมือนคิดว่า เราทำถูกหรือไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับการเดินมาแบบว่า จิตส่งออกก็คือจะเป็นพวกสัญญาที่เราไม่จับภาษาน้อยแล้วก็ ความฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์
ฟุ้งซ่านหมายถึงอะไรนะ
ฟุ้งซ่านก็หมายถึงเรื่องที่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราดับภาษาน้อยก็เป็นสัญญาเก่าๆที่เราไม่ได้ รับภาษาค่ะ
สาธุเพราะฉะนั้นการฟุ้งซ่านก็เกิดจากจิตยังไม่ตั้งมั่น ก็คือสมาธิยังไม่รวม <coughs> รวมแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นหนึ่งนะไหมเพราะฉะนั้นจะมีการฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านแบบนี้เขาก็ ส่งสภาวะออกมาให้เรารู้สึก อะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย อันนั้นก็เป็นการฟุ้งซ่านแต่ถ้าเป็นเรื่องของการวิตกวิจารหรือติดตึกอันนี้จะเป็นเฉพาะเรื่องพอเป็นเฉพาะเรื่องขึ้นมาปุ๊บก็ขยายต่อด้วยสังขารปรุงแต่ง ก็หมายความว่า
ค่ะ
สภาวะที่เขาเข้ามาเนี่ยในการที่เราฟุ้งซ่านเนี่ยคือมีนิวรณ์ห้าเข้าแล้ว
ค่ะ
นี่คือนิวรณ์ห้าแทรกแหละ ส่วนของเรื่องจิตส่งออกวิตกวิจารเนี่ย อันเนี้ยฌานฤาษีเข้าแล้ว เริ่มคืบคลานเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าระหว่างวันถ้าท่านดับผัสสะไม่ดี
ค่ะ
พวกนี้จะเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะแต่เข้ามาแล้วจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็อยู่ที่การเดินมรรคว่าระหว่างวันดับผัสสะได้ดีหรือไม่ถ้าผัสสะไม่ดีปุ๊บเขาก็จะเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะพอเดินมากปุ๊บก็จะเข้าแทรกได้เร็ว ในฌานที่หนึ่งฌานที่สองเลยและพอฌานที่สามออกฤทธิ์เต็มที่เลย นะพอเข้าใจไหมแบบนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
เชิญต่อไปได้เลย
ค่ะ แล้วก็งดงามในท่ามกลางค่ะก็ มีความฟุ้งซ่าน แล้วก็มีจิตส่งออก ยังมีอยู่ค่ะก็แล้วก็มี ชาลีสีเข้ามาเป็น เหมือนมีแมลงมีอะไรมา ไต่ตามร่างกายอะค่ะ จะเห็นชัดสุดค่ะ
ถูกต้องไหมที่บอกเมื่อกี้นี้
ถูกค่ะท่านอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามา มีจากสาเหตุจากระหว่างวัน เพราะฉะนั้นการเดินฌานใน1 2เนี่ยรู้แล้ว มีอะไรเกิดขึ้น พอ3ปุ๊บเขาก็เต็มรูปแบบของการฤาษีเขาก็แผงฤทธิ์ได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
สำรวมอินทรีย์อย่าตื่นเต้นอย่ากลัวอย่าอยาก นะครับ
ค่ะ
อย่าประมาทในสิ่งที่ กระทำไว้ทั้งวันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดได้หมดนะครับ เชิญต่อเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ มีเจอเวทนาในช่วงกลางๆตอนจะไปถึงท้ายอะค่ะก็จะมีอาการ เหมือนที่เคยเจอเช่นมีปวดหลังบ้าง มีปวดขาบ้างค่ะ แล้วก็ อาการปวดหัวที่เคยเจอตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์ แต่ว่าจะเจอความฟุ้งซ่านมาตลอดสายเลยค่ะจนไปถึง
สาธุ
งดงาม ในเบื้องปลายอะค่ะแต่ว่าก็จะมาเป็นเล็กๆน้อยๆอะค่ะเหมือนไม่แย่ๆเฉยๆค่ะไม่ ได้ฟุ้งหนักค่ะ
สาธุ นะ แล้วปัจจุบันเป็นไง หลังจาก ถอนจิตออกมาจากสมาธิแล้วอยู่ปัจจุบันเป็นไงบ้าง จนถึงปัจจุบันนี่แหละ
ก็มีความเบากายเบาจิตขึ้นค่ะไม่ค่อย เมื่อก่อนก็จะเล่น หรือติด โทรศัพท์หรืออะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ก็เบาลงไปค่ะเบาลงไปเยอะ
สาธุ เบาเพราะอะไรอ่ะ
เบาเพราะว่า รู้สึก ไม่ค่อยอยากไปเล่นมากเพราะรู้ว่าถ้า เล่นปุ๊บเนี่ยก็จะยาวค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้
สาธุ
เสีย
ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เป็นโทษนะกับการเดินมรรคด้วยนะเพราะนั้นตรงนั้นก็จะไม่ได้เข้าสู่ระบบของวิเวกก็คือสงัดจากกาม
ค่ะ
ถ้าเราไปเล่นโทรศัพท์นั่นก็คือเราอยาก เราไปเล่นปุ๊บมันจะตื่นเต้นโอ้อยากลุ้น อยากตามว่ามันเป็นยังไงแล้วเขาตอบยังไงหรือเล่นเกมมันสนุก มันมีความเพลิน
ค่ะ
นะเพราะนั้นความตื่นเต้นก็จะเกิดขึ้นความอยากก็จะเกิดขึ้นการไม่สำรวมอินทรีย์ก็เกิดขึ้นความประมาทก็เกิดขึ้น เพื่อความกลัวก็จะตามมาถ้าเราทำอะไรไม่ถูกไม่ควร หรือเราไม่ได้คะแนนหรือเราอยากได้เป็นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไม่ได้กลัวไม่ได้ที่หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสมมติฐานที่เกิดขึ้นจริง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีอินทรีย์แข็งแรงขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกมาจากระบบ การกระทบกระทั่งทางจิตมันก็จะเกิดจากตรงนี้ด้วย ใช่ไหมว่าชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดี นะครับแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากเมื่อท่านเข้าใจปุ๊บเนี่ยก็จะถอนสภาวะนี้ออกมาได้ แล้วพอไม่ไปเล่นแล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกสบายดีค่ะ
สาธุ
สบายขึ้นนะคะ
แล้วตกลงจะกลับไปเล่นอีกเมื่อไหร่
ก็อาจจะมีเข้าไปใช้บ้างเมื่อจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
เมื่อมีความจำเป็นก็ไม่เป็นไรเนาะเรายังอยู่ในโลกนี้มันก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็ถอยห่างออกมานะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเข้าถึงธรรม ที่แท้ของพระองค์ได้ เราก็จะเจอ
ค่ะ
การคาภพได้ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่บังควรนะเพราะว่าเราเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นเรื่องดี มีคำถามไหมวันนี้
ค่ะ ก็ ช่วงประมาณวันถึง2 วันที่ผ่านมารู้สึกว่ามีความฟุ้ง ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะท่านอาจารย์แต่ว่าก็ดับผัสสะระหว่างวัน อาจจะไม่ได้ดีมากด้วย แต่ก็รู้สึกว่า
สาธุ
มันฟุ้งเยอะแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะท่านอาจารย์
ไม่เป็นไรการฟุ้งก็เกิดจากการที่เราไม่ได้ดับผัสสะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ แล้วก็สภาวะที่เราตัด กำลัง เราสูงกว่ากิเลสแต่ว่ามันไม่ได้สูงกว่ากันมากมันก็เหมือนกับ60 40อย่างเงี้ย กำลังมีแค่60แต่กิเลสมี40กิเลสก็พยายามจะเพิ่มกำลังให้ได้มากกว่าท่าน ท่านก็พยายามดับผัสสะสู้ ถึงสามารถเขี่ยออกไปได้ ในสิ่งที่ติด ใช่ไหมก็ทำให้ท่านแบบสามารถ จัดการเรื่องของโทรศัพท์ เรื่องของการปฏิบัติ ให้เกิดความเข้มข้นเพิ่มขึ้นถ้าท่านทำต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็หายเป็นปกติ นะครับก็ต้องฝืนสู้ในโลกธรรม8เพราะโลกธรรม8เป็นสิ่งที่ฉุดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้เดินมรรค
ค่ะ
ลงเข้าสู่ระบบของนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย นะครับเข้าสู่ระบบของ
ค่ะ
ความอยากความยินดีความเพลินความพอใจเหตุที่เรียกว่าสัตว์นั่นแหละ นะตัณหาคอยกระซิบนั่นแหละ นะความกลัวความหวาดกลัวทั้งหลายแหล่ความชอบทั้งหลายแหล่มันเข้าไปอยู่ในนั้นหมด นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ออกมาก็ดีแล้วก็ถูกต้องแล้ว นะก็จะทำให้มรรคสว่างขึ้นแข็งแรงขึ้น นะก็จะไปถึงฟากฝั่ง การบรรลุธรรมในระดับสูงขึ้นเป็นลำดับได้ นะครับก็อย่าไปวิตกกังวลเนาะ พยายามทำให้ดีที่สุด นะมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะท่านอาจารย์
นะเอาละเนาะถ้าไม่มีเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านสวรินทร์ ศรีอินทร์สุดผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะเพียงแค่นี้ก่อนแต่ว่าแล้ว ระบบของสายฟ้าเป็นไงบ้าง ได้มีจุดสังเกตตรงไหนบ้างไหม
ก็ช่วง 2-3 วันมานี้ก็ยังไม่เจอลักษณะที่คล้ายๆอะค่ะแต่ก็ที่ผ่านมาก็เคย มีจุดที่ทำให้รู้สึกว่า จำได้เหมือนกันก็เช่น เคยมีตรง ช่วงขาค่ะจะเป็นเหมือน มีความจี๊ดๆขึ้นมาเหมือนนูนออกมาจาก ในผิวหนังเลยอะไรเงี้ยค่ะประมาณ3ที่ตอนนั้นที่ เคยเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังไป
นั่นแหละแล้วกำลังถามว่าแล้วเขาหายไปไหน
รอบนึง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะท่าน
แล้วท่านไปทำยังไงก็ถึงหายไปล่ะ
อาจ จะ ดังภาษาน้อยเลยทำให้ตอน เดินมา ไม่ค่อยโล่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านอาจารย์
เดินมรรควิธีผิดหรือเปล่า สับสนหรือเปล่า
เคยก่อนหน้านี้ก็เคย เคลียร์พื้นที่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะท่านอาจารย์
สาธุแล้วมีอะไรอีก ใช้อาวุธถูกต้องไหม
ถูกค่ะเพราะว่าก็อานาปานสติอย่างเดียวค่ะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยค่ะ
สาธุมีความอยากไหม
มีเหมือนกันค่ะ
มีความอยากนะ ตื่นเต้นไหมกับสิ่งที่จะได้เจอได้พบ
ค่ะ อืม เหมือนเป็นการลุ้นมากกว่าค่ะว่า
ลุ้นมันก็ตื่นเต้นนั่นแหละ
จะมี เมื่อไหร่แบบเนี้ยค่ะ
ไอ้
ค่ะ
เห็นไหมมีสองข้อแล้วนะ มันมีอะไรข้อนึง
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเลยกลัวไหม
กลัวอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ไม่ได้กลัวนะคะท่านอาจารย์
ไม่กลัว ไม่กลัวนะ สำรวมอินทรีย์ไหม
ค่ะ สำรวมค่ะ
สำรวมแล้วทำไมมีอยาก มีจะตื่นเต้น
อ๋อค่ะ
มีตัณหาคอยกระซิบไหม
ปัญหาคอยกระซิบ ก็น่าจะมีเหมือนกันค่ะ
มีเลยแหละ
แบบว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระบบการเดินมรรค เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องหยุด ทำให้เป็นปกติ จะเกิดก็เรื่องเขาไม่เกิดก็เรื่องเขาเขาจะเกิดเมื่อไหร่ก็เรื่องเขาไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปเฝ้าดู
ค่ะ
นะ ไม่ต้องไปนั่นเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอาแล้วนะ เข้าใจแล้วก็ไปแก้ไขตามนี้นะ
ค่ะท่านอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องขออนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์
ตู้น้ำไว้เลยค่ะ